How I deal with overthinking. Hi guys, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง episode นะคะที่อาจจะมีความจริงจังขึ้นมานิดหนึ่งหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควร episode นี้นะคะอยากจะมาพูดถึงวิธีที่พีมจัดการกับความคิดมาก ความคิดฟุ้งซ่านที่ อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นอะมันเป็นอะไรที่บางทีเราก็ control ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความคิดเนาะ มีใครเคยเป็นไหมคะที่แบบอยู่ๆบางทีอะเราก็เผลอคิดล่วงหน้า ไปกังวลล่วงหน้ากับสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะ ไปคิดก่อนแล้วว่าเฮ้ยถ้านี้เกิดขึ้นล่ะ เฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ แต่มันยังไม่เกิดขึ้นนะทุกคน คือเหมือนเราแบบ มันเป็นคำว่า overthinking อะ คือเราคิดมาก คิดล่วงหน้า ฟุ้งซ่าน คิดไปก่อนกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น กับอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ อันเนี้ยไม่รู้ว่ามีใครเคยเป็นแบบพีมหรือเปล่า พีมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยพีมเป็นบ่อยมาก มันเป็นอะไรที่แบบ ฉันกังวลไปเองอะมันเหมือน panic ไปเองอะกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วสุดท้ายนะ สุดท้ายคือมันไม่เกิดขึ้นเลย กับสิ่งที่คิดไปล่วงหน้า มันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลย มัน turns out แบบเอาดีด้วยซ้ำมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ที่บางทีเราอาจจะคิดแย่จนเกินไป episode นี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีที่พีมจัดการกับอีความคิดเนี้ยยังไง อย่างแรกเลยพีมเขียนออกมาก่อนนะคะ แบบเขียน journal มันเป็นสิ่งที่พีมทำอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะ หรือแบบถ้าใครยังไม่เคยลองเขียนอะพีมแนะนำให้ลองเขียนนะคะ เขียน journal ออกมา หรือว่าจะเขียนในโน้ตในมือถือก็ได้ มันเป็นอะไรที่แบบเราได้ปล่อยมันออกมา เราได้เขียนมันออกมา ให้ความคิดที่มันฟุ้งซ่านอยู่ในหัวเราอะได้ออกมาผ่านตัวหนังสือก็ได้ อะไรแบบเนี้ย หรืออันที่สองก็คือพีมถามตัวเองว่าสิ่งที่คิดอยู่เนี่ยพีมควบคุมได้หรือเปล่า สิ่งนี้สำคัญนะ ลองถามตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่เนี้ย เราสามารถควบคุมมันได้ไหม หรือมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือปล่อย พยายามปล่อยให้มันเป็นไป เพราะสุดท้ายแล้วอะเราควบคุมไม่ได้เลย นอกจากความคิดของเราเอง ถ้าเราควบคุมความคิดของเราได้ เมื่อนั้นแหละพิมรู้สึกว่าเราจะรู้สึกเบาลงอะเราจะรู้สึกเบาลง แล้วเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย สุดท้ายมันก็แค่นี้ สุดท้ายมันก็โอเค อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไมคะ ควบคุมไม่ได้นั่นเอง แล้วก็วิธีที่3นะคะ พิมพ์ไปเจอหนังสือมาเนาะ เขาบอกว่า time box worrying ก็คือการที่อนุญาตให้เราคิดกังวลได้แค่ 10 นาทีเท่านั้น ใน 10 นาทีเนี้ยคิดไปเลยกังวลไปเลย แล้วถ้าใครอยากจะเขียนมันออกมาก็เขียนมันออกมาไปเลย ให้มันฟุ้งซ่านให้มากที่สุด แล้วสุดท้ายอะ จำกัดเวลาแค่10นาทีเท่านั้น หลังจากนั้นฉันจะไม่คิดฟุ้งซ่านเรื่องนี้อีกแล้ว อันเนี้ยพิมพ์ว่าช่วยได้เยอะนะ คือพิมรู้สึกว่าบางทีไอ้ความคิดเนี้ยมันอยู่กับเราไปทั้งวันเลยอะแล้วกลับกลายเป็นว่าเราทุกข์ไปทั้งวันเลย สรุปสุดท้ายมันไม่ได้เกิดขึ้นเลย คือเหมือนเราทุกข์ไปงั้นๆนะทุกคน เข้าใจปะ เหมือนแบบเราปล่อยให้อนาคตอะมันกำลัง ควบคุมเราอยู่อะกำลังควบคุมให้จิตใจเรามันฟุ้งซ่าน จิตใจเราไม่เป็นสุข จิตใจเราทุกข์ คือเราปล่อยให้อนาคตอะมันกำลังควบคุมเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้ ควบคุมจิตใจตัวเองได้ ควบคุมให้เราอะอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะ แบบอนาคตจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากัน จะกังวลจะอะไรก็ขอให้มันอยู่ใน10นาทีเนี้ยที่เรากำหนดไว้ แล้วหลังจากนั้นพอแล้วเราจะไม่กังวลอะไรแล้ว ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต เราอยู่ตรงนี้ โมเมนต์นี้ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ค่อยแก้ไขทำมันไปให้มันดีที่สุดแค่นั้นเอง ถัดมานะคะ วิธีที่4ก็คือการ shift focus หรือว่าการที่เราอะ ให้ตัวเองอะได้ลองไปโฟกัสสิ่งอื่นๆบ้าง อย่างเช่น จะไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้ ไปล้างจาน ไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่แบบเรารู้สึกดีขึ้นอะให้มันฮิลเรามากที่สุด คืออย่า เขาเรียกว่าอะไร อย่าจมปัก อย่าจมปักกับความคิดเนี้ยนานๆ คือให้เราลอง shift focus ดูบ้าง แล้วพิมพ์ว่า คือพิมพ์รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ พิมพ์รู้สึกว่าจิตใจเรามัน พอมันได้ไปลองทำอย่างอื่นบ้างอะเป็นอะไรที่มันฮิวใจเรามากขึ้นอะ พิมพ์รู้สึกว่าเราจะรู้สึกเบาลง มันจะไม่ได้หนักอึ้งเหมือนตอนแรกแล้ว ถ้าเรามัวแต่ไปจมอยู่กับความคิดนั้นๆอยู่ทั้งวัน แล้ววิธีสุดท้ายนะคะ ที่พิมพ์มองว่ามันค่อนข้างสำคัญเลยก็คือ breathing หรือว่าการฝึกการหายใจเนาะ หรือว่าเป็นการแบบเรียกว่า short meditation ละกัน คือถ้าใครที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิเลยอะไรแบบเนี้ย พิมพ์แนะนำนะให้ลอง พิมพ์รู้สึกว่าการนั่งสมาธิอะสั้นๆก็ได้แบบ10นาที 5นาทีอะไรเงี้ย มันช่วยให้เรา concentrate กับลมหายใจของเรามากขึ้น แล้วแบบ เรารู้สึกผ่อนคลายลงอะเพราะว่าทุกคนลองสังเกตนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะ กังวล หรือเรากำลังกลัวกับอะไรสักอย่าง ลองสังเกตที่ลมหายใจของตัวเองนะคะว่าเราหายใจถี่ขึ้นไหม ถ้าเราหายใจถี่ขึ้นแสดงว่าเรากำลังกังวลหรือว่ากำลังกลัวอะไรสักอย่างอยู่ การฝึกหายใจเนี่ยก็คือการที่ให้เราอะลองหายใจแบบเป็นจังหวะมากขึ้น ช้าลงไม่ถี่แบบทุกคนนึกออกใช่ไหมเวลาเรากลัวเราจะแบบเฮ้ยแบบหรือว่าแบบมันจะมีความกังวลเกิดขึ้นในใจเราอะที่มันจะรู้ได้เลยว่าอันเนี้ยเรากำลังกังวลอยู่นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลองฝึก short meditation เนี่ยมันจะฝึกให้เราอะ ตั้งอยู่กับลมหายใจ ฝึกโฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเป็นจังหวะเป็นจังหวะ และอันเนี้ยมันจะช่วยให้เราอะรู้สึกดีขึ้น กังวลน้อยลง โอเคค่ะทุกคนก็มีประมาณนี้เนาะประมาณ 5 วิธีนี้นะคะ ถ้าใครลองไปทำแล้วเนี่ยลองทำตามแล้วเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่แบบไม่รู้ว่าจะจัดการกับความคิดฟุ้งซ่านยังไงดี ความกังวลการอยู่กับอนาคต หรือว่าความคิดมากเนี่ยไม่รู้จะจัดการยังไงดี ก็ลอง 5 วิธีนี้ดูนะคะโอเคค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ ใครที่ไปลองทำตามแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ก็ hope you guys have a nice day ค่ะ บ๊ายบาย